บายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไม่ยังสามคือจังกันร้อยน้ำบ้องรองแรงๆกันนี่
มาเดี๋ยวลงมา
มีแม่ ตากปลาไป
สองมือละปลา
สอง ปลาเออ พี่เสียงว่ามันเสียงตกนั่นอยู่ เฮ้ย มาไหมเฮ้ย อ้าว ปลาขึ้นในรถคันใหม่แต่ว่า
พร้อมปลั๊กไฟญี่ปุ่นนะพร้อมพร้อม
พร้อม
โอ้พร้อมเลยเนาะ
มาพี่เฮ้ยเอาตัวขึ้นมาเรือรถไว้จอดพี่เพื่อน
มันยานมันออกยากเลยมันเด็กหน่อยมากนะ
มันที่ยากนี่นั่นออกไปทางใดก็ได้
แม่นบ่
ไปทางใดก็ได้มื้อนี้
เดี๋ยวเขาเบิ่งก่อน
นี่จอดน้ำห้องนี่ มาแล้วตามคำมั่นสัญญาที่ว่าไว้เห็นวะ
ไปใส่แล้ว
นี่
แบ่งกันเด้อเต็ม
ว่าแม่นนั่นว่าแม่นเพิ่นนั่นย่างอยู่นี่ติ เขาเอาแนวมาแบ่งเอาไหมเขา
มาแบ่งมาไหม
แกงผักหวาน
แบ่งกับ
เออ นั่นนั่นไปนั่นนั่นนั่นแบ่งใส่หันไม่ไงไล่ไปใส่แล้วบัดนี้ เพิ่นเพิ่นไปย่างอยู่ทางหน้าติ ไม่ไงไล่ หาแดกดากมันได้ไหม ไล่ ไล่ล่ะ ยาย ผักหวานมาแล้วผักหวานมาแล้ว เปิดเปิดเปิดเร็วเร็วเร็ว นั่นไม่แม่แล้วสัญญาไว้ว่าเสียว มื้อเช้านี่ก็เอาอัน มื้อเช้าก็บักแตงโมมาส่ง
จ้า
นี่บัดที่นี่
แกงผักหวานค่ะ
อึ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 บัดตัวเอาซ้อนหนึ่งกับพ่อบ่แม่นตัวนี้
เอาส่วนหนึ่งกับพ่อ
เดี๋ยวเต
กิ๊กหาได้มาตั้งใหม่กิ๊ก
เอามาเด้ออีเมียแล้วสิได้อัน
พ่อแล้วเอาน้ำมาเลยเท่าเอาน้ำ
อีเมียแล้วสิได้เอาคุไป
เอารถ
ผักหวานเอามาจากกกเลยค่ะ
นี่
อยากต้นเลย
เดี๋ยวขอน้ำเด้อแม่เด้อ
น้ำมันจะเค็ดน้อยจัง
ขอสองทัพพี่พะนะไม่อะไร สองทัพพี่สามหมอ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณแม่มาเลย
เอาให้เพื่อนมันถุงเลยของเพื่อน
อย่าง
นี่
พูดยัง
เอ้ย
เป็นที่แบบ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 
ขอเนี่ย จะแซ่บแต่ขอเนี่ยขอถุงก็ได้
สิว่าหยังเขา
ขอบคุณคุณแม่
เก่งใจนะที่ว่างนี่
มื้อเช้านี่ก็เอาอันบักแตงมาให้รถหนึงพุ่นอ่ะ
เอฟซีเบิ่งตั้งแต่อุ้งอิงไปอันสมัครทีเล็ก
พุ่นอ่ะ
เพื่อนใน เอฟซีอันนี้เพื่อนนะ
อืม ขอบคุณครับ ตามคำมั่นสัญญาอีหลีบัดที่นี่
แต่บ่แต่บ่ตรงเวลา
เป็นยังเป็นยังมันจะได้สด
โอ้ยแผนกดังไฟมาหอดก็บ่ฟังหยังเลยตัวนี้บ่คุยหยังเลยบ่เอาเลยบ่
อันขาดมีดเคียงแล้วกันน้ำปลาข้าวคั่ว
มีหมดซุแนว
นี่อยู่ในนี่เมื่อละครับเนื้อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวสิปรุงให้ดอก
จัดการให้ก่อน
เอาบังมอดวนรถไปติบ่เนี่ยมอดวนรถมาทางนี้ติเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าดังก็ได้ดอก ให้นั่งหันใจยักบาทก่อน
เคยดังดังแล้วเราผมสิได้มักผมไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ทั้งมือดัง
ใครจะสั่นไปหมักเดี๋ยวผมสิดังให้สั่น
ครับเดี๋ยวล้างมือก่อน
เขาถ้าอะไรจะใส่กับกะละมัง
มีดเขียงแล้วก็มาเลยครับ
อ้าวแม่นผู้ใดผลพี่น้องเพิ่นได้รถได้รถมาใหม่ละบาทนี่โอ้เพิ่นจะเป็นรถหลายคันเนาะพอเซียวแม่พอหยุดกำลังไปเอาน้ำขอบคุณพี่โจเองจ้าเพิ่นได้เนื้อเพิ่นได้เนื้อโคขุนขอบคุณพี่โจเองจ้าพี่น้องเพิ่นได้เนื้อโคขุนมาทางนี้ต้องแม่นเพิ่น <laughs> ร้านร้านนี้ยังก็อ้าย
ไทยนิยมครับ
ร้านไทยนิยมบ่มีเวบ่เฮากับบ่มีเวลาได้แวะร้านเพิ่นเนาะแต่เฮาบ่ได้ผ่านเฮาบ่ได้ผ่านทาง
เขียงเด้โอ้พ่อมอดได้ตัวเนื้อมันตอนใหญ่ขนาดนี้
<laughs> จัดสรรหาให้หมดทุกอย่างเทิงทานเทิงเหล็กปิ้ง
ต้องมาให้พร้อมต้องมาให้พร้อมครับไม่พร้อมไม่ได้
ให้เพิ่นได้มันมานมันมานให้เพิ่นได้แขกเข้าร้านเพิ่นหลาย
พอได้แล้วฝันเมื่อวานนี่ก็ฝันฮอดลูกสาวฝันคักฝันแน่
ๆนั่นจังสั่นแล้ว
ว่า จมว่าว่าแม่ต้องไปแม่ต้องไปผ่าตาต้อกระจกวันที่หกนี้
จ้า
เลย
พอหยุดกำลังจะเขียงไป
อีหลาเมื่อคืนฝันว่าอีหลามาบอกเว้ยเอาแม่เมื่อโลดไม่ยากดอกผ้ามือเดียวเอาเมื่อเลย
เออ
เห็นคักๆลูกสาวมาจูงแขนไป บอกอัน พ่อพ่อหลาบอกเด้อผ้าแม่เมื่อโลดอันเล่าว่าเป็นหยังดอกผ้ามือเดียวก็เอาเมื่อ
เออ
ว่ายคือคิวแท้วะลูกสาวนี่บ่ได้ขอนะแต่แต่แต่ว่าคิดในใจว่าเรื่องแม่ ฝันเห็นเฉย
เออ บ่ได้ขอแต่เว้าเว้าถึงฝันถึงซื่อ
ฝัน ฝันถึงคักๆนี่เลย
ๆ
เหลือเชื่อ เดี๋ยวต้องแบ่งแบ่งเนื้อให้พ่อเอก
จ้า
และลูกสาวหนึ่งชุดอันนี้เป็นเนื้อนี่
มื้อนี้จักโลอ้ายมื้อนี้เดินทางมา
สามสามเป็นห้าห้าอีกยี่เจ็ดสิบเจ็ดสิบประมาณประมาณร้อยโล
แม่ ร้อยโล
ครับ
ป้า
ประมาณหนึ่งร้อยโล
พี่น้อง ข่อยอ้ายข่อย ร้อยโลพะนะพี่น้อง ปานนั้นอ้ายแล้วยังมาอยู่ว่าแม่นของไก่
เกิดถ้าเกิดใครอยากสั่งเนื้อโคขุนเนี่ยโดยตรงเลยที่ศูนย์เนี่ยครับ อันนี้บอกเลยว่า โทรสั่งได้โดยตรงเลย ที่อันนี้เป็นของโครงการพระราชดำริของในหลวง
โลละ
โลมันแล้วแต่เนื้อแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ว่าเขาจะเลือกอันไหนอันไหนให้โทรไปจอง
แล้วแต่เนื้อ ว่าเฮาสิมักแบบใดแม่นบ่อ้าย
ครับบ่แม่นมักแบบไหนจะเอาหมองไหนมันจะเอาทีโบน
เออ เออ
จะเอาเนื้อเนื้อจะเค
จ้า
จะเอาเนื้อนอก จะเอาเนื้อเสือร้องไห้ราคาไม่เหมือนกันแต่ละชิ้น
อืมราคามันไม่เหมือนกัน
ครับเนี่ย
แต่ละแต่ละหม่องแต่ละ
แต่ละที่
แต่ละหม่องแซ่บ
ครับ
หม่องแซ่บเนาะอ้ายเนาะ
ครับ แต่ถ้าของสกลนครเนี่ยโดยตรงเลยสหกรณ์ให้โทรเข้าเบอร์สหกรณ์โดยตรง แล้ว
มันเป็นก้อนเลยตัวนี้
มันเป็นก้อนครับเดี๋ยวนี้ผมต้องออกให้ผมต้องแล่ให้เลย
เท่า ทางนี้เร็วๆให้พอมีมือ นี่ก็ได้อะเจ้าเจ้าคนนี้
โอ้ย แก้มดีจ้า มากินเนื้อเนื้อโคขุนน้ำกันเนื้อรอบนี้นะไม่ได้กินสองรอบแล้วไม่แก้มนะ
อึ๊บนี่
อืมผมจะแบ่งออกแล้วให้ลูกสาวกับพ่อเอก
สาวก็พ่อเอกก็สิพี่ละหลักๆก็สิ ขั้วขมอดไปละวงย่างเพิ่น
อันนี้ลูกสาวกับอันนี้ก็ พ่อเอกใส่จังออกให้อันนี้นะอันนี้ของเฮาซะกัน
ฮะ ไฟแช็กกันดอก
แจ็คอยู่นี่ผมมีนี่
อ้ายมีบ่
นี่ครับนี่ครับอยู่ข้างนี่นะ
เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้สักก่อนพี่น้องครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำบายดีพี่น้อง
วันนี้จะบอกวิธีมักมักเนื้อคักๆให้คนที่เขาอัน